Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราพูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det tjueåttende juli to tusen og tjueen. tjueåttende juli to tusen og tjueen. tjueåttende juli to tusen og tjueen. หรือเราพูดอีกแบบหนึ่งสั้นๆ ง่ายๆว่า I dag er det tjueåttende i syvende tjueen. tjueåttende i syvende tjueen. tjueåttende i syvende tjueen. ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันทุกๆสิ่งที่กำลังทำนะคะ พบกันวันที่ ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้คลิปตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ